สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ผมพาทุกท่านมายังลานอีกลานหนึ่งของสอลานมันนะครับก็เป็นสอลานมันสาขา3ครับ อยู่ที่บ้านสร้างแป้นตำบลสร้างแป้นอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีมันขายก็เข้ามาขายตรงนี้ได้รับทั้งมันไร่แล้วก็มันลานนะครับราคาคุยกันได้นะครับราคารับรองไม่ต่ำกว่าลานอื่นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้พามาวิเคราะห์ในส่วนของแนวโน้มราคามันสำปะหลังในช่วงปี 68 นะครับตอนนี้หลายๆท่านขุดมันแล้วแล้วก็ขายไปแล้วก็ไม่ได้สนใจราคาปีนี้แล้วนะครับในช่วงนี้ราคาค่อนข้างจะดีแต่สิ่งที่หลายๆท่านสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ก็คือแนวโน้มราคาปี 68 จะเป็นยังไงเพราะว่าปลูกตอนนี้ก็จะไปขายตอนปี 68 นะครับเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ดูนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของแนวโน้มราคามันปี 68 เนี่ยก็ฝากไว้นะครับ วิตามินเสริมล้นไร่นะครับ ซองหนึ่งฉีดได้20ไร่นะครับปกติ ซองละ600บาทนะครับแต่ถ้าสั่งซื้อผ่านช่องส.เกษตรวันหยุดก็คือลดเหลือ490บาทต่อซองนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ฉีดมันสำปะหลังเหมาะนะครับฉีดปุ๊บ7วันนะครับเขียวขึ้นทันตาเห็นนะครับก็เป็นการเร่งการเจริญเติบโตให้คลุมหญ้าได้เร็วขึ้นนะครับฉีดได้ทุก15วันนะครับฝากไว้นะครับทีนี้มาดูแนวโน้มในส่วนของราคามันใน ช่วงปี 68 จะเป็นยังไงนะครับ สำหรับสถานการณ์มันตอนนี้ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังเนี่ยราคานิ่งอยู่ที่18บาทกว่าเกือบ19บาทอยู่ใน เกณฑ์ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับเมื่อเทียบกับในส่วนปีที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงนี้หลายๆพื้นที่ราคามันเริ่มลงเนื่องจากว่ามันออกเยอะนะครับ ท่านผู้ชมนะอยากขายมันราคาแพงไปขุดช่วงประมาณ ต้นเดือนเมษายนนะครับช่วงนั้นมันจะเริ่มออกน้อยแล้วราคาน่าจะเริ่มไต่ขึ้นแล้วเพราะตอนนี้โรงแป้งอุดรหลายๆโรงก็เริ่มที่จะกลับขึ้นมาแล้วนะครับหลังจากที่มันน้อยลงไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยราคายังสูงอยู่นะครับในส่วนของมันสำปะหลังถึงแม้ว่าจะเป็นการลงแต่ก็เป็นลงระยะสั้นนะครับเพราะว่าราคาแป้งมันยังไม่ลงนะครับทีนี้เมื่อวิเคราะห์ไปในส่วนของปี 68 เนี่ยถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้นะครับบนแนวโน้มที่ประเทศไทยเรายังส่งออกมันสำปะหลังในส่วนของประเทศจีนได้เยอะอยู่นะครับแล้วก็ราคาแป้งมันสำปะหลังไม่ว่าจะเป็นราคาในประเทศแล้วก็ราคาส่งออกยังสูงอยู่ณเวลานี้ยังไม่มีสัญญาณนะครับว่าจะต่ำกว่านี้มากเท่าไหร่นะครับถามว่าจะสูงเท่ากับปี 66 ไหมนะครับก็คือปี 66 ในช่วงปลายปีเนี่ยมันสำปะหลังขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วนะครับหมายความว่า ไม่สูงกว่านั้นแล้วที่สูงกว่านั้นคือเป็นราคาที่สูงเกินความเป็นจริงแล้วนะครับช่วงนั้นแป้งมันสำปะหลังอยู่ที่19บาทกว่าต่อกิโลกรัมนะครับตอนนี้แป้งมันสำปะหลังถอยมาอยู่ที่ประมาณ18บาทกว่าต่อกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ภาพรวมเป็นขาลงนะครับแต่จะไม่ลงมากนะครับในช่วงปี 68 ท่านผู้ชมไม่น่าจะขายมันได้ต่ำกว่า 3 บาทนะครับมันรวมนะครับถ้าเทียบกับในส่วนของปี 66 ที่ขายได้ 3 บาทกว่าเกือบ 4 บาทในส่วนของมันรวมเพราะฉะนั้นแนวโน้มในปี 68 เนี่ยราคาก็ยังถือว่าอาจจะลงไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อเทียบกับปี 63 64 เนี่ยยังสูงกว่านะครับแม้กระทั่งปี 65 เนี่ยในส่วนของราคาปี 68 ก็น่าจะสูงกว่าบนพื้นฐานว่ามันรวมเนี่ยน่าจะขายได้ 3 บาทขึ้นนะครับในขณะเดียวกันมัน 30% เนี่ยน่าจะใกล้จะแตะ 4 บาทนะครับอาจจะไม่เลย 4 บาทไปถึง 4 บาท 40 4 บาท 50 เหมือนช่วงปี 66เหมือนช่วงปี 66 ที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะต่ำกว่าปี 67 นิดนึง ซึ่งปี 67 ราคาณปัจจุบันเนี่ยโดยทั่วไปมัน 30% รับซื้อกันอยู่ที่ประมาณ 4 บาทนิดๆนะครับเคยขึ้นไปสูงสุดถึง 4 บาท 50 นะครับตอนนี้ก็ร่วงลงมาอยู่ที่ 4 บาทนิดๆซึ่งช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่มันสำปะหลังออกเยอะนะครับทำให้ราคาร่วงลงมานะครับถึงจะร่วงแต่ก็ยังยืนอยู่เหนือ 3 บาทนะครับนี่ไม่นับรวมราคาในโซนภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางกับภาคตะวันตกนะครับที่ราคาอาจจะต่ำกว่านี้แต่ภาพรวมของทั่วประเทศเนี่ยน่าจะยืนอยู่เหนือ 3 บาทได้นะครับในส่วนของราคาแนวโน้มในช่วงปี 68 นะครับ ปี 68 แล้วก็ช่วงหน้าฝนก็จะมีมันอีกส่วนหนึ่งออกนะครับช่วงหน้าฝนมันเปอร์เซ็นต์น้อยแน่นอนราคาก็อาจจะต่ำอยู่นะครับแต่ยังยืนเหนืออยู่ 3 บาทนะครับ ในส่วนของมุมมองในภาพรวมของมันรวมนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เพิ่งจะเริ่มปลูกมันนะครับ ปลูกช่วงนี้แล้วก็ไปขุดในช่วงปี 68 เนี่ยก็อาจจะเบาใจได้ว่าช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเปลี่ยนจากปลูกอย่างอื่นมาปลูกมันเนี่ยกลัวว่าราคามันจะตกไหมนะครับคิดว่าราคาน่าจะสูงกว่าปี 64 65 นะครับแต่ต่ำกว่าปี 66 แล้วก็อาจจะต่ำกว่าปี 67 เล็กน้อยนะครับนั่นคือมุมมองไว้แล้วก็ประกอบกับในส่วนของปี 67 เนี่ย ในส่วนของปรากฏการณ์เอลนีโญน่าจะเริ่มหายไปแล้วหมายความว่าฝนน่าจะดีแล้วเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อในส่วนของผลผลิตมันสำปะหลังที่จะออกในช่วงปี 68 อาจจะมีผลผลิตมากกว่าปี 67 นะครับก็จะส่งผลทำให้ราคาเนี่ยน่าจะต่ำกว่าปี 67 เล็กน้อยนะครับแต่ไม่น่าจะต่ำไปถึงปี 65 นะครับนั่นคือในส่วนของภาพรวมแล้วก็ต้องไปลุ้นในช่วงปลายปีนะครับช่วงฤดูฝนปีนี้ว่า ตามการคาดการณ์ฝนจะกลับมาดีแล้วบางทีฝนกลับมาดีเนี่ยจะไปลุ้นว่า ถ้าฝนดีเกินไปก็จะส่งผลต่อในส่วนของมันสำปะหลังนะครับที่อาจจะหัวเน่าได้เพราะฉะนั้นก็จะส่งผลต่อในส่วนของผลผลิตที่ออกนะครับนี่คือแนวโน้มตามการวิเคราะห์ณสถานการณ์ปัจจุบันช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับวิเคราะห์ไปถึงแนวโน้มราคามันสำปะหลังปี 68 ครับคือภาพรวมใหญ่ยังเป็นขาลงนะครับถ้าเทียบกับปี 66 นะครับปี 64 65 ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆ 66 สูงสุดนะครับ 67 เริ่มไต่ลงนะครับ 68 ก็ลงนิดนึงแต่ว่าไม่น่าจะไปถึงขั้นปี 65 นะครับน่าจะยืนอยู่เหนือ 3 บาทได้นะครับก็เป็นข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับท่านผู้ชมฝากไว้นะครับ 1 ซองฉีดได้ 20 ไร่นะครับ ปกติซองละ 600 บาทนะครับ สั่งซื้อผ่านส.เกษตรวันหยุดเหลือแค่ 490 บาทนะครับ ถ้าสั่งมากถึง 5 ซองก็ลดเหลือ 450 บาทนะครับต่อซองนะครับ ก็เป็นสิ่งดีๆ ที่ทดลองใช้กับไร่ส.เกษตรมาแล้ว แล้วก็มาแนะนำต่อนะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ